จ๊ะ นงผณีแนะเจนนี่ให้อยู่นิ่งๆสอนใจต้องมาก่อนคำว่าเงิน เรียกว่าเป็นประจำแทบทุกครั้งครับจ๊ะ นงผณีเตรียมแต่งหน้าเจ้าตัวชอบไลฟ์สดและมีเรื่องราวพูดคุยกับแฟนๆโดยตลอด โดยเรื่องหลักๆนะครับของวันนี้เหมือนกับเป็นการคุยกับนักร้องสาวรุ่นน้องอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกตซึ่งระหว่างไลฟ์สดอยู่นั้นเจนนี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบโต้เป็นระยะระยะโดยเนื้อหาในช่วงหนึ่งสาวจ๊ะนะครับได้เผยว่าถ้าทำธุรกิจก็ต้องทำตามจริงที่เราร่างสัญญาไว้ วันนี้น้องบอกว่าน้องเครียดมากมีคนเกลียดน้องเยอะ เลยบอกให้น้องฟังแบบชัดๆว่าหนูมองว่าคนเกลียดหนูเยอะจาก100คนเกลียดเป็น80แต่อีก20รักหนูและรักมากแต่วันที่พี่จ๊ะเกิดจาก100คนเกลียดพี่ 98% จนมาถึงวันนี้มันต้องใช้เวลา รู้ว่าอะไรผิดเราต้องปรับปรุง เรารู้เลยว่าเราผิดพลาดพอรู้แล้วต้องปรับปรุงและต้องปรับปรุงจริงๆ ถ้าไม่ปรับปรุงจริงๆทีนี้อยู่ยากแล้ว หนูเป็นคนเก่งแต่อย่างที่คนบอก ดังชิบหายวายวอด นี่มันคือดังชิบหายวายวอด เราดังและนำความชิบหายวายวอดมาสู่เรา เพราะเราตกใจดังพอเห็นเงินเราตกใจอันนี้ต้องยอมรับคนเราจะตื่นเต้นกับเงินอย่าให้คำว่าเงินมานำคำว่าใจ อันนี้จริง กลับไปทำให้ได้ก่อนแล้วผลมันก็จะกลับมาหาบารมีก็จะเกิด เด็กที่ออกไปก็จะชื่นชมเรา เราจะดีใจที่เขาพูดถึงเรา พี่ชอบเด็กกตัญญูสาวจ๊ะนั้นยังแนะนำอีกว่าถ้าพี่จ๊ะเป็นเด็กที่ออกไปจากน้องเจนนี่เป็นคนอื่นไม่รู้ยังไง พี่ก็จะเงียบไม่แฉ ไม่อะไรทั้งนั้น เพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นคนที่สร้างเรามา ถึงจะยังไงก็แล้วแต่แต่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจนนี่ไว้ พี่จ๊ะอยากจะบอกว่าการที่ออกมาใช้ชีวิตเองโดยไม่มีผู้ใหญ่หรือค่ายดูแลมันไม่ง่ายเลยพร้อมกันนี้จ๊ะยังได้บอกกับเจนนี่เรื่องเด็กในค่ายว่าเด็กๆลองให้เขาได้ไปใช้ชีวิตของเขา พี่ยืนยันว่ามันไม่ง่าย การที่นักร้องออกมาอยู่ข้างนอกในวันที่นักร้องเป็นหมื่นคนมันไม่ง่ายที่งานจะเข้ามารีวิวจะเข้ามาคือมันไม่ง่ายเลยจริงๆเพราะว่าเคยมีประสบการณ์มาก่อน คือพูดเรื่องจริงเลยนะ ถ้าเด็กออกไปแล้วยังเกื้อหนุนกันไป เจนนี่ก็เอื้อกับน้องจริงๆ เราก็เป็นผู้ให้ แต่ก็ต้องให้จริงๆนะมันถึงจะไปกันรอดพร้อมกันนี้ครับยังได้มีแฟนคลับเข้ามาบอกว่าให้เปิดหน้าคุยกับพี่จ๊ะนักร้องสาวนะครับบอกปัดทันทีพร้อมบอกว่าให้น้องพักผ่อน อะไรดีขึ้นเมื่อไหร่หรือว่าจะขึ้นมากรุงเทพเมื่อไหร่ให้บอกพี่เดี๋ยวพี่จ๊ะจะไปนั่งคุยกับหนูแบบเปิดใจเลยว่าหนูควรทำยังไง ตอนนี้หนูควรอยู่เฉยๆไปก่อนนิ่งๆไป หนูคิดอย่างนี้คนที่มาด่าว่าหนูมันคือบทเรียนที่สอนเราได้จริงๆพี่มั่นใจว่าหนูเจอมาเยอะ ฟังจากเสียงที่เมื่อวานที่ได้คุยกับหนู รู้สึกว่าเจอหนักจริงๆแล้วตอนนี้ก็เหนื่อยจริงๆเพราะฉะนั้นคิดว่าเป็นบทเรียนคำว่ามั่นหน้ามั่นโหนกถ้าเราเป็นกลางจริงๆเราย้อนกลับไปดูจะรู้ว่ากูมั่นจริง เพราะฉะนั้นให้หยุดไปเลย present ออกโซเชียลเหมือนกับที่คุยกับพี่จ๊ะคนจะรักหนูมาก ขนาดพี่คุยกับหนูเมื่อวานนะยังรู้สึกสงสารพอเสียงแบบไม่ไหวจริงๆด้านเจนนี่นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ระหว่างนั้นว่าหนูจะจำเป็นบทเรียนและเริ่มต้นใหม่ ทำให้ดีขึ้นให้ได้ สาวจานะครับตอบทันทีว่าดีขึ้นได้พี่เชื่อ เพราะเมื่อวานพี่คุยกับหนูแล้วเหมือนเราคุยกับใครแล้วรู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่ปลอม อันนี้สำหรับเรานะ อย่างแรกเลยนะน้องนะหนูยอมรับว่าหนูพลาดแล้วเดี๋ยวหนูปรับปรุงคือมึงไม่ปลอม มีโอกาสให้เราเชื่อพี่จ๊ะสร้างคนเยอะๆมันเป็นทานบารมี มันยิ่งกว่าการให้เงินให้ทองการให้ชีวิตให้โอกาสแล้วหนูก็จะได้รับโอกาสเก่งแล้วเจอเรื่องก็มาเยอะแล้วอย่าท้อทุกอย่างเป็นบทเรียนสำหรับเราจ๊ะอาสยามเปิดใจกลางไลฟ์สดครับพร้อมสอนรุ่นน้องอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ